สวัสดีค่ะนักเรียนมาเจอกับคุณครูสุดานะคะในรายวิชาการงานอาชีพของน้องป .สาม นะคะลูกวันนี้การงานอาชีพของน้องป .สาม เราจะเรียนเรื่องของอุปกรณ์ในการทำความสะอาดบ้านหรือห้องเรียนนะคะวันนี้ครูจะให้รู้จักเพียงแค่หกชนิดง่ายๆนะคะส่วนลักษณะการใช้งาน เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราค่อยมาเรียนในเวลาเรียนในวันที่สิบสี่กันนะคะลูกว่าลักษณะการใช้งานแต่ละชนิดที่รู้จักไปวันนี้มีลักษณะการใช้งานอย่างไรนะคะวันนี้มาแค่รู้จักชื่อและก็ รูปว่าเป็นยังไงนะคะอันที่หนึ่งก็คือไม้กวาด ดอกหญ้านะคะไม้กวาดดอกหญ้าจะเป็นแบบนี้นะลูกไม้กวาดดอกหญ้านะคะคือส่วนใหญ่เนี่ยลูกจะรู้จักอยู่แล้วไม้กวาดดอกหญ้านะคะเป็นยังไงเราใช้กวาดห้องกวาดห้องเรียนอยู่นะคะอันที่สองไม้กวาดขนไก่ค่ะไม้กวาดขนไก่ก็อยู่ในรูปลักษณะแบบนี้นะคะไม้กวาดขนไก่นะคะใช้ปัดฝุ่นปัดโน่นปัดนี่นะคะลักษณะการใช้งานเดี๋ยวค่อยเรียนกันลึกตอนที่เรามาเจอกันนะลูกนะต่อไปอันที่สามก็คือไม้กวาดหยักใย ไม้กวาดหยักใยมีลักษณะแบบนี้นะคะลูกไม้กวาดหยักใยนะคะต่อไปชนิดที่สี่ที่อยากให้รู้จักก็คือที่ตักผง โดยส่วนใหญ่เรียกว่าที่โกยขยะกันแต่ที่ถูกต้องนะคะเขาเรียกว่าที่ตักผงนะลูกที่ตักผงนะคะต่อไปลำดับที่ห้าที่จะรู้จักก็คือไม้ถูพื้นแบบผ้าไม้ถูพื้นแบบผ้าแบบนี้นะคะลูกไม้ถูพื้นแบบผ้าต่อไปลำดับสุดท้ายที่ได้รู้จักที่ใช้คู่กับไม้ถูพื้นแบบผ้าก็คือถังน้ำนะคะเป็นแบบนี้นะลูกถังน้ำวันนี้เราแค่รู้จักชื่อแล้วก็รูปว่าเป็นยังไงลักษณะของมันเป็นยังไงแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพอเจอกันจริงๆในวันเปิดเรียนเราค่อยมาเรียนซ้ำเรียนเติมกันอีกรอบรวมถึงลักษณะการใช้งานแต่ละชนิดว่าลักษณะการใช้งานเป็นอย่างไรนะคะตอนนี้ให้หนูแค่รู้จักชื่อหกชนิดนะคะแล้วก็วันนี้เมื่อเรียนจบคาบนี้ครูจะให้ลูกทำงานนะคะลูกจะจำได้ว่าวิชาการงานเนี่ยจะทำในสมุดเล่มบางๆนี่ก็เหมือนเดิมเลยค่ะป .สาม ทำในสมุดเล่มบางๆนะลูกหยิบมาหนึ่งเล่มนะคะด้านหน้าเขียนชื่อเขียนวิชาการงานอาชีพให้เรียบร้อยแล้วเขียนว่าคุณครูผู้สอนคือครูสุดา ขุนยงค์เลยนะคะแล้วเปิดไปหน้าแรกเลยให้ลูกเขียนว่าอุปกรณ์ในการทำความสะอาดบ้านแล้วก็ห้องเรียนทั้งหมดเมื่อกี้รู้จักไปหกชนิดให้หนูเขียนลงมาทั้งหกชนิดพร้อมวาดรูปประกอบนะลูกอ่าเขียนให้เรียบร้อยมีการตกแต่งตามจินตนาจนสวยงามนะคะตามจินตนาการของลูกนะคะให้สวยงามตามลูกชอบเลยนะคะอย่าลืมนะคะถ้าหนูไม่ว่างทำตอนนี้หนูให้ทำวันถัดไปก็ได้ถ้าหนูว่างหนูก็ทำนะคะเมื่อทำเสร็จ ให้พ่อแม่ถ่ายรูปส่งไลน์นะคะส่งไลน์ส่งมาที่ไลน์ห้องของทุกลูกนั่นแหละเดี๋ยวครูจะเช็คเองว่าใครคนไหนที่ส่งแล้วบ้างนะคะพอพันเปิดเทอมจริงๆเราจะได้เจอกันจริงๆนะคะจะได้รู้ว่าลูกทำงานแบบคุณแม่คุณพ่อส่งมาหรือเปล่านะคะวันนี้รายวิชาการงานอาชีพกับคุณครูสุดาก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะเจอกันวันเปิดเรียนนะคะสวัสดีค่ะ